หลานอายุ 3-4 ขวบ เวลาไปโรงเรียนจะมีหวัดไอบ่อย ควรให้ทานอะไรถึงจะหายจากอาการไอคะ มีน้ำมูกด้วย
อันแรกๆมาเพิ่มภูมิคุ้มกัน มันมีแม่คู่หนึ่งป้าเล่าให้ฟังนะ ลูก2 ขวบ ก็เหมือนกัน 3 วันดี 4 วันเข้าโรงพยาบาลชนิดแอดมิดคือนอนโรงพยาบาลเลย แล้วเขาสงสารลูกมากออกมา 2-3 อาทิตย์เป็นอีกเขามาหาป้านิดป้านิดว่าลูกขาดภูมิคุ้มกันอย่างแรง แล้วลูกอยู่ในขบวนการถูกประคบประหงมทำไงป้า พาลูกวิ่งเล่นบนสนามเท้าเปล่า ทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็ตากแดดแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็กินผักผลไม้ต้องให้ลูกกินเลย แบบสดจะดีที่สุด ปรากฏว่าหลังจากนั้นมาประมาณอีกเดือนหนึ่งเขามาหาเขาบอกว่าป้า ตั้งแต่เขาทำอย่างป้าเนี่ยลูกเขาไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลย ตลอด1 เดือนที่ผ่านมา เด็กฟื้นเร็วป้าให้กำลังใจเลยกลับไปเลี้ยงเขาให้ถูกวิธี ที่เขาไปติดหวัดติดอะไรมาก็แปลว่าภูมิต้านทานเขาอ่อนแอ ดื่มน้ำนะคะ กินผักผลไม้ให้มาก ย่ำดินเท้าเปล่าเล่นกลางแจ้ง อยู่กลางแจ้งอย่าอยู่ห้องแอร์ตากแดดออกกำลังกาย แค่พื้นฐานแค่นี้เด็กก็ฟูแล้ว แล้วถ้ามีโอกาสให้เขากินโปรไบโอติกไม่ใช่สำเร็จรูปนะ จากอาหารเนี่ยพูดง่ายๆของหมักดองอ่ะผักดองกิมจิก็กินได้ทั้งหมดนะคะค่ะลองดู